ถึงแล้วนะคะ นี่ แบบพร้อมทานแล้วก็ไปนั่งกิน นี่ค่ะ เอาเลยจ้ะนี่เราจะได้กลับไปแบบนี้เลย น้องอยู่ในรถเข็น สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ติ๊ดตี่อยู่ที่ Top Club Flagship Store ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาตะลุยนะ สถานที่แห่งนี้กัน ได้ข่าวว่าเขาเปิดมาตั้งแต่ปลายกันยาแล้วนะคะ เราก็ไม่รอช้าอยากจะมาช้อปปิ้งแบบสินค้าแบรนด์ต่างๆนะคะ ที่นำเข้าขนมที่เราชอบกินจากต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ที่เนี่ยเขาแบ่งไปทั้งหมด 3 โซน ก็จะมีในโซนของเล่น รวมไปถึงเสื้อผ้า ของใช้ต่างๆ มากมาย แล้วก็เป็นโซนขนม โซนอาหารที่เป็นโซนของโปรดของติ๊ดตี่นั่นเอง และโซนสุดท้ายจะเป็นในพวกของสดอาหารต่างๆ แช่แข็งต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างในเลยว่าใหญ่แค่ไหนสินค้าละลานตามากแค่ไหนที่มีให้เราเลือกช้อปปิ้งนะคะ โดยที่นี่ก่อนที่เราจะเข้าไปเราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ เขามี 2 รูปแบบก็คือเป็นแบบไม่เสียเงินกับแบบเสียเงิน ถ้าแบบเสียเงินนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ก็คือ 799 บาท เมื่อเราสมัครแล้วอะค่ะ เราก็จะได้เวลาเราซื้อของเราจะได้ส่วนลด 5% จากทุกๆการซื้อยกเว้นสินค้าพวกแอลกอฮอล์บุหรี่ต่างๆ พวกนี้นะคะ จะไม่ได้รับส่วนลด โอเค เดี๋ยวติ๊ดตี่ไม่รอช้า ตอนนี้เราถึงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าถึงแล้วนะคะ นี่ ไปเป็นโซนทางเข้า เข้ามาถึงนะคะ เราก็ต้องมาสมัคร Membership ก่อนตรงนี้ เมื่อเราได้บัตรมาแล้วนะคะ ก็เตรียมเข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลยไปค่ะ Let's go โซนแรกก็จะเป็นโซน เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ ตุ๊กตา เสื้อผ้า fashion หรือว่าของไฮเทคต่างๆนะคะ เราก็เข้ามาอยู่ในโซนนี้ได้เลย เข้ามาโซนแรกเจออย่างแรกเลยก็คือ น้องหมีน้องหมา ที่เราเห็นน่ารักไหม นี่น้องหมาตัวใหญ่มาก นี่สวัสดีค่ะเลอ น่ารักมากเลยนะคะ นี่น้องหมีตัวใหญ่มากทุกคนดูอันนี้ น้องตัวใหญ่มาก นิ่มด้วยนะ เจ๊เอ๋ ผักกรอบต่างๆ มาเป็นถุงแบบ ถุงใหญ่เบิ่ม ถุงนี้ 1.3 กิโลค่ะเพื่อนๆ กินกันให้แบบว่าอิ่มหนำสำราญกันไปเลย แต่ว่าเหมือนแอบจะเห็นว่าเขามีซองเล็ก เมื่อกี้เราแบบไม่ได้เดินมาอะนางมีค่ะ นี่100 กรัมเผื่อเอาไปชิมกรุบ บรอกโคลีเป็นแบบผักอบกรอบต่างๆ อันนี้เป็น มันฝรั่งนะสตรอเบอรี่ นี่แอร์น้องตัวจิ๋ว 7,900 ประมาณอยู่ในโซนของแม่บ้านนะคะ ถ้วยชามหม้อไหกระมังกระทะต่างๆ ใครอยากมาซื้อก็คือจัดไปเลย นี่เป็นพวกแบบ Tupperware อันนี้แบบไม่ใช่สายแม่บ้านเราก็อาจจะแบบเดินเดินมองข้ามไปนิดนึง อาหารแมว ใช่ไหม ใช่ อุ้ยอาหารแมวหน้าตาน่ารักมาก ใครมีแบบทาสแมว แนะนำมาซื้อนะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า แต่ว่ามันน่ารัก ที่สามจะเป็นพวกแบบ ของใช้ส่วนตัว อย่างเช่นแบบแชมพูยาสีฟันแปรงสีฟัน ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวก็ มีหลายแบรนด์เลยที่แบบเราไม่เคยเห็น แล้วก็มีแบรนด์ที่แบบเราใช้อยู่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครีมต่างๆที่เราใช้อยู่ยี่ห้อนี้ซาตัวใช้ดีนะคะ นี่อันนี้ก็ดี ใครผิวแห้งแนะนำ สีติใช้นะคะ เอาไว้ใส่อยู่บ้านโคตรสบายแนะนำ หมอนมุ้ง ผ้าห่มจะลายไหนมีหมดค่ะ นี่น่าเอาไปหนุนหลังเนาะ ผ้าเช็ดตัวมาเป็นแพ็คเลยอันนี้น่าสนอุ้ยถุงเท้ามาเป็นแพ็คอ่ะน่าสน เดี๋ยวจัดหนึ่งอันนี้น่ารัก ปอดบาร์ไว้ใส่ออกกำลังกายผ้าดีเชียว ของยี่ห้อพูม่า มาเป็นแพ็คแบบนี้3สีใครจะไปต่างประเทศกระเป๋าเดินทางก็มีจ้ะมีให้เลือกหลายขนาดยี่ห้อดีด้วยนะ Samsonite แข็งแรงยี่ห้อนี้ สายเดินป่าตั้งแคมป์มีจ้ะเต็นท์อุปกรณ์ออก แคมป์มีครบหมดจบในตรงนี้เลย ใครอยากตกแต่งบ้านไปยกไปทั้งเซ็ต สระว่ายน้ำเด็กก็มี นี่ทางเข้าโซน2เก๋ไหมถ่ายรูปสวยกรุบนะอ่ะ โอ้ย เนยถั่ว ทุกคนใหญ่มากกินกันให้แบบ ให้เอียนกันไปข้างนึงเลยค่ะนี่ก็ซีเรียลต่างๆไว้กินตอนเช้านี่อ่ะนมสุขภาพดี เป็นคาเคา
แต่ไปกินแล้วมันไม่ เหมือนนมวัวไง
ออนไลน์ตามมากค่ะเพื่อนๆ ขนมต่างๆ นี่ทุกคนถุงใหญ่มากดูสิเดี๋ยวเอามาเทียบให้ดู ครึ่งตัวจ้าแม่กินกันยังไงก่อน feel ขาไก่ผสมถั่วบ้านเราปะเหมือนขาไก่เลย ใครชอบกินขนมขบเคี้ยวนะคะเขามีให้เลือกแบบเอาไปทดลองเห็นปะชอบแบบไหนก็เลือกไปหรือจะซื้อไปทั้งสองอันเลยจัดนี่ปลาหมึกก็มา เอาดีๆของเขาเยอะจริงๆบางทีก็เยอะจนแบบไม่รู้จะกินอะไรอะเป็นปะแบบซื้ออะไรดีวะมันเยอะไปหมดแต่ละจุดอะเขาจะมีเหมือนแบบตัวแบบให้แบบเนี่ยชิมต่างๆเห็นป่ะ try me ก็ใครชอบแบบสินค้าตัวไหนแล้วเขามีให้ทดลองแล้วอยากลองชิมก็ไปชิมกันได้ค่ะเขาให้ชิมฟรีลองไปชิมมันฝรั่งกันเขามีให้ต่อแถวลองเดี๋ยวเราจะลองดูกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ทดลองเป็นสีนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมกัน อันนี้มันเปรี้ยวๆ อ๋อโอเคมันเป็นรส salt and vinegar รสเขาเรียกว่าอะไรอะรสเค็มบวกกับ น้ำส้มสายชู ก็อร่อยดีแต่ว่าติ๊ดตี่ไม่ชอบน้ำส้มสายชูอะถ้าไม่มีน่าจะดีกว่านี้เพราะว่ารสชาติเค็มมันคือแบบเค็มดีมาก เปรี้ยวๆนิดนึง นี้เหมือนฮานามิบ้านเราเลยนี่ อ่ะนี่มันของบ้านเรานี่นะนี่ผลิตโดยบริษัทคาวบี้ โอเคอ่ะแน่นไหมกรุบ จุปะจุ๊บ sparkling strawberry น่ากินนี่ น่ารักไหมมีสีเขียวด้วย เป็นองุ่น มาชิมไอศกรีมคิลิงชี่กัน อันนี้เป็นรสอะไรคะ
จะเป็นช็อกโกแลตเบอร์รี่ค่ะลูกค้า
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะทุกคนไอศกรีมคิลลิงชี่เรามาแอบยืนอยู่ตรงมุมเพื่อจะมาชิมกันมาอันนี้เป็นรสช็อกโกแลต อะไรนะเมื่อกี้เขาบอกอะไรนะบลูเบอรี่แคนเบอรี่นี่แหละมาชิมกันนี่ค่ะ อร่อยนะ ช็อกโกแลตแบบเข้มข้น แล้วเหมือนมันมีแบบช็อกโกแลตชิพเนื้อกรุบๆด้วยอ่ะ อร่อยค่ะ อันนี้แนะนำไอศกรีมยี่ห้อคลินิงชี่ ปะ จริงๆเดินชิมไปเรื่อยๆก็อิ่มอยู่แล้วเนี่ย ไปเข้าสู่โซนอาหารแช่แข็งอาหารสดของแห้งต่างๆกัน อาหารแช่แข็งน่าจะถูกใจแบบเหล่าแม่บ้านนะ เพราะว่าแบบ ทุกอย่างอะวัตถุดิบมันคือแบบดีตัวใหญ่กรุบหอยก็คือน่ากิน แกะมาแล้ว เดี๋ยวไว้วันหลังพาแม่มาเดินดีกว่า โอ้ นี่ แบบพร้อมทานแล้วก็ไปนั่งกิน ไก่มาเป็นตัวเลยจ้ะ นี่เราจะได้กลับไปแบบนี้เลย พวกนี้นะคะ เราหยิบแล้วก็ไปจ่ายตังก่อน แล้วก็ให้เขาแบบอุ่นพร้อมทานได้มันจะมีที่นั่งทาน หรือไม่ก็เอากลับไปทานที่บ้านได้ค่ะ แต่ว่าต้องจ่ายตังก่อนนะ นี่ นึกถึงตอนเด็กๆ สมัยแบบกล่องแดง แต่นี้กล่องเขาพัฒนาการขึ้น นี่ มันคือเหมือนกล่องแดงอิมพีเรียลสมัยก่อนของเรา นี่ที่เป็นแบบขนมคุกกี้แบบนี้ ใครที่แบบว่าอยากจับฉลากแล้วแบบเบื่อกล่องแดงแล้วเปลี่ยนมาเป็นกล่องนี้ได้ค่ะ น่ารักกรุบสามารถเอากล่องไปใส่ของต่างๆต่อได้ถือว่าเป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งตะกรานตามากค่ะโซนนี้น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคน นี่ขวดน่ารักมาก โซนนี้ยิ้มพิมพ์เลยทีเดียว ไปเดี๋ยวเราจะเอาของต่างๆไปจ่ายตังค์แล้วก็กลับกันละค่ะ เพราะว่าเดินมาหลายชั่วโมงแล้ว ก็มาถึงจุดจ่ายตังค์แล้วนะคะ ก็แค่บอกเบอร์โทรศัพท์กับพี่เขาแล้วก็คิดเงินไปตามปกติเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสั่งของชิ้นใหญ่แนะนำให้มาจุดบริการสมาชิกตรงนี้ เพราะว่าเขาจะมี Delivery สำหรับสินค้าที่เป็นสินค้าชิ้นใหญ่ก็มาแจ้งตรงนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะติ๊ดตี่พาทัวร์ไปครบแล้วนะคะสำหรับ Top Club Flagship Store แห่งแรกในประเทศไทย เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันบ้างหรือเปล่า ใครที่แบบอยากสรรหาของขนมอร่อยๆ หรือแบบอยากมาเดินเล่นนะคะ พาครอบครัวมาเดินเล่นก็แนะนำได้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่สามารถมาเที่ยวเล่นกันได้ ของกินเยอะจริงๆ การันตี confirm ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวติ๊ดตี่ขอตัวไปขนของขึ้นรถก่อน แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊ดตี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายโซนอาหารพร้อมทาน ไม่เหลือค่ะ อาหารว่าง